ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พี่แมวเปิดใจหลังเจอหน้าเจ้าสาวครั้งแรก ตอบชัด สวยตรงปกหรือไม่ พี่แมวเปิดใจหลังเห็นหน้าเจ้าสาวครั้งแรก จากกรณีผู้ใช้ ติ๊กต็อก ชื่อแมวเก้าชีวิต ได้โพสต์คลิปวิดีโอตนเองขณะกำลังเดินเท้าไปที่จังหวัดสตูล โดยมีธงชาติติดไว้ที่ด้านหลัง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ ซึ่งในคลิปชายหนุ่มทราบชื่อ นายสุเทพพร้อมจิต หรือลุงแมว เผยว่าต้องการเดินทางไปขอนางสาวธนาภาเขียวอ่อน ชาวอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูล แต่งงานเพื่อไปการพิสูจน์รักแท้ โดยเริ่มเดินทางตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกหก จากเขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายก มุ่งหน้าไปที่จังหวัดสตูล ไม่เกินวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกหก นี้ ล่าสุดวันนี้ พี่แมวได้เจอเจ้าสาวแล้ว หลังจากใช้เวลาเดินเท้าจากนครนายกมาถึงสตูล ด้วยเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆ กับระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร วันนี้ได้เจอกันแล้ว พร้อมจดทะเบียนสมรสต้อนรับวันแห่งความรัก และมีแฟนคลับมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคึกคืน พี่แมวเปิดเผยว่าภารกิจความรักของตนเพิ่งจะเริ่มต้นหลังจากเดินทางมาขอสาว ด้วยระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร เพราะหลังจากนี้จะต้องดูแลกันและกัน โดยสื่อมวลชนได้สอบถามว่าเจ้าสาวตรงปกออนไลน์หรือไม่ หลังจากที่คบหาดูใจกันมา แต่ไม่เคยเห็นหน้ากันเลย พี่แมวบอกว่าตรงปกสวย ตรงตามสเปคของตน แล้วก็หัวเราะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ